ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาที่เว็บไซต์ zkteco.co.th ค่ะ จากนั้นไปที่ Login นะคะ หากลูกค้ามี Account อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าหากยังไม่มีสามารถดูวิธีการสมัครได้ที่ลิงก์ที่แนบไว้ที่ช่อง description นะคะ ให้ไปที่ช่องการค้นหาและพิมพ์คำว่า BioTime กดเข้าไปที่ตัวโปรแกรมและเลื่อนลงมาที่หน้าดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นกดดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีโลโก้แผ่น CD ค่ะ รอให้โปรแกรมทำการดาวน์โหลด และเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ จากนั้นกด Start และกดยอมรับ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการและกดถัดไป ในช่องพอร์ตนะคะ สามารถกรอกเลขพอร์ตที่ต้องการได้เลยค่ะ และถ้าหากต้องการให้ยกเว้นจาก firewall ก็สามารถติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ จากนั้นกด next ค่ะ และกด Post ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะให้ลูกค้าเลือก Database ที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ backup ข้อมูลนะคะ และกด next ค่ะ กด install ค่ะ และรอให้โปรแกรมทำการติดตั้ง และเมื่อโปรแกรมทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้าลองเปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ create account และเมื่อ create account เสร็จแล้วนะคะ ให้ลองนำ account นั้นเข้ามาล็อกอินค่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ